NB Ford Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแน็กอีกแล้วนะคะ กับช่อง NB Ford Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูเจ้ากระบะแคปนะคะ ยกสูงเกียร์ออโต้ตัวนี้นะคะ คือรุ่น XLT ของเรานั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 794,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้แคปนะคะ แต่ว่าขับเกียร์ manual ไม่เป็นนะคะ อยากได้เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ กับราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเน้นเป็นส่วนลดนะคะ เพราะว่าชุดแต่งนะคะ เราจะไม่เน้นมากเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะว่า เน้นส่วนลดเนี่ยจะได้ของแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมี ที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นกระจังด้านหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์นะคะ เป็นตัวอักษรสีดำนะคะ ตัดด้วยสีขาวนะคะ ก็จะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับ XLT นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone เลยนะคะ ถือว่าวิ่งนุ่มเงียบนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานถือว่านานมากๆเลยนะคะ สำหรับตรงแก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า 2.2 ออโต้ 6 นะคะ ก็แปลว่าเครื่องยนต์นะคะ 2002 นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ รถฝั่งด้านหน้าจะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ติดกันสาดไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ มีให้เลือกหลายร้อยลายเลยนะคะ ว่าลูกค้าชอบลายไหนนะคะ หรือว่าจะออกแบบเองก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้จะใส่เป็นลายสายฟ้าให้เนาะ แล้วก็บันไดนะคะ บันไดนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลเลยนะคะ ถือว่าขึ้น 2 คนทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ บันไดก็ยังไม่หัก ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นกระบะที่ลึกมากๆเลยนะคะ เป็นลึกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะ ตลาดรถกระบะของเราเนาะ ก็คือสามารถจุของได้เยอะมากๆ แล้วก็สามารถบรรทุกนะคะ ได้ถึง 1.3 ตันนะคะ นี่เลย ใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตัน เพราะว่าของเรานะคะจะเป็นชัสซีนะคะ ชิ้นเดียวนะคะ ไม่มีรอยต่อนะคะทำให้แข็งแรงนะคะ เวลาบรรทุกไม่มีการหัก หรือว่างอแน่นอนนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ไฟท้ายก็จะแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นไฟเบรกนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟถอยนะคะทำให้รถที่ตามมาด้านหลังนะคะ สามารถเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ถือว่า ระบบ safety ระบบความปลอดภัยเนี่ยเยอะมากๆเลยสำหรับคันนี้แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีนี่เลยค่ะกันชนท้ายนะคะที่มาจากโรงงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ก็จะช่วยในการถอยจอดนะคะ หรือว่าถอยเข้าซองต่างๆนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะคะว่าภายในนะคะ ตัวแคปเนี่ยจะเหมือนกับตัว 4 ประตูที่เราไปดูกันบ่อยๆ หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะของตัวแคปนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้ามาให้นะคะ ตอนแรกเนาะแต่อันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ ถือว่าการเปลี่ยนเบาะหนังนี่คือ ถ้าเป็นเบาะผ้ามันก็จะสกปรกง่ายใช่ไหมคะเบาะหนังนี่คือทำความสะอาดง่ายนะคะแล้วก็ใช้งานได้นานค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยจอนะคะขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้นะคะ Apple CarPlay ได้หรือว่าต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้แถมเป็นกล้องนะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วพวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ถือว่าครบครันมากๆเลยสำหรับกระบะแคปคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ นี่เลยด้านหลังของเบาะแคปของเรานะคะ ก็สามารถนั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ ใส่เบาะแคปให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเบาะแคปของเรานะคะ ก็ถือว่านั่งได้สบายแล้วก็ด้านหน้าก็ยังสบายอีกนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจนะคะแคปยกสูงนะคะเกียร์ออโต้หรือว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้หรือสนใจ 4 ประตูนะคะ อยากออกรถกับแน็กนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ หรือว่าจะสายด่วนโทรมาเลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้แน็กลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย